เอาค่ะเมื่อเร็วครามก็มีเวทีตั้งหลังวัดกูเตาในค่ะเนาะในสตมิสนามกีฬาค่ะเนาะอันนี้พี่น้องค่ะเลยไปต้องกันอยู่ย่ก็เมื่อเร็วได้ก็ต้องไม่เข้าเลยอันกันมาซื้อก๋วยเตี๋ยวเฮยย่าก็เตมีร้านข้าวคำค่ะเนาะอ่าพี่ๆใกล้ๆมาซื้อกินกรเสียนะจังหวะนั้นแล้วน่อเอออร่อยดีค่ะอร่อยดีค่ะไม่กล้าโป๊ะกล้ากล้าไม่กล้าไม่ก็กราบห่างลีค่ะเนาะอ่า อ่ะครับสังเกตุว่าพี่น้องคขาขับปั่นแห้งค่ะเนาะอันนี้เป็นร้านเต้ค่ะนะก็มาปั่นแห้งอะไรในค่ะเนาะเต็มมีดีเต็มมีดีเส้นตั้งกระทงอย่างหนงอันนี้เป็นวงไว้ค่ะนะอ่าเส้นตั้งรอบกันเลยค่ะรับนะค่ะเต็มเนยพี่น้องค่ัเนาะว่าเรียบหวานก็คือเนาะเพราะเพราะหานเอาได้ต้องไอเข้ากเหล้วอ่ะนะย่อก็จะอะไรอย่างละลายหล่ะนะจึงข้าวขาหมูอ่าย่อก็ ใส่ไข่ข้าวมันไก่เอ่อข้าวมันไก่ก็อะไรนะจำไม่เจอร้านจอร้านเด็ดไหมข้าวขาหมูข้ขาวม,มันไก่ในใก็ข้าวนำไม่ต้องครับได้ไล่ดังสองอย่างครับข้าวขาหมูก็อะไรข้าวมันไก่ก็อะไรย่อก็กวยมาไปขินกวยมาซื้อกินน้ำหวานนำเลยค่ะเน,ะนาะกวยมาบันแห้ง พี่น้องขาใกล้ก๋อยยำซื้อที่ยหลายหลายนั่นค่ะเราตั้งกินตั้งยำอันนี้แต่ก็สั่งซื้อว่าพี่น้องขาื้ออยู่ยิ้มหอมเจอหน่อยในได้ก็มาปั่นแห้งไรยอดก็ที่ในเที่จัดเซเว่นกับเหลียวค่ะนะสั่งซื้อว่าหลุดซื้อน้ำห้าสังห้าในก็เวคเขาเซเว่นกอลายนั่นขนาดนาะกันยังกอนค่ะเนาะงเมืองสงขา